สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก่อนจะเข้าคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดู CEO ตัวน้อยกันนะครับผมก็นั่นก็คือลูกประธานบริษัทนั่นเองนะครับ นี่ ทั้งสองตัวเลยเห็นไหม มันจะมีไอ้อ้วนกับไอ้ผอมนะไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นไอ้ผอมไอ้ตัวนี้เป็นไอ้อ้วนนะตัวเนี้ยมันจะขี้อายมันเดินไม่ค่อยเก่งเลย สรุปมารีวิวแมวกันแล้วนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยว <laughs> จะเดินตามกันมาทำไมนะฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผม เดี๋ยวผมจะถามมาก่อนละกันนะใครอยากให้ผมถ่ายคลิปแมวบ่อยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวกลัวคนจะมาดูการ์ดจอแล้วแบบเอ้าเมื่อไหร่จะเข้าคลิปสักทีนะครับผมอ่ะเอาแค่นี้ก่อนละกันนะผมได้อยากดู ลูกๆ CEO นะครับผมก็เม้นต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูบ่อยๆนะครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าสู่คลิปกันเลย จะเดินตามมาทำไมเนี่ยฮะอยากไปรีวิวด้วยหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวได้รีวิวแน่ๆแหละเดี๋ยวได้รีวิวแน่ๆสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับแอดป๊อกก็จะมาแนะนำการ์ดจอตั้งแต่งบหลักพันนิดๆจนไปถึงเกือบหลักแสนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการ์ดจองบหลักพันเนี่ยมันจะเล่นเกมได้ประมาณไหนนะผมเอาใจคนงบน้อยนะครับก็ตั้งแต่ GT 1030 ยัน RTX 3080 เลยนะผมถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้อยากให้ผมทำคลิปประมาณนี้บ่อยๆก็กดไลค์พิมพ์คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดป๊อกนะผมยังไงก็ก่อนจะดูนะผมสมาชิกใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะผมส่วนถ้าใครที่กำลังหาซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนก็สามารถทักมาสั่งซื้อได้ที่ร้านแอดป๊อกจัดสเปคคอมได้เลยนะผมจะส่งทั่วไทยลงวินโดว์เปิดเครื่องพร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับ เอาละครับผมตกใจเงาตัวเองนะผมเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาไล่ดูตั้งแต่การ์ดจองบน้อยนะผมที่เป็นมือหนึ่งสำหรับการเล่นเกมในยุคนี้นะครับผมมีตัวไหนที่พอจะหาซื้อกันได้บ้างนะผมเป็นขั้นต่ำเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนั่นก็คือการ์ดจอ GT 1030 2 กิกนั่นเองนะผมมันจะมีตั้งแต่2กิกกับ4กิกนะผมแต่ทุกวันนี้ที่พอจะหาได้นะผมมันจะมีแค่2กิกนะผมแล้วมันก็จะมี DDR4 กับ DDR5 ผมซึ่ง DDR5 มันจะแรงกว่านิดหน่อยนะผมแต่ส่วนใหญ่ในตลาดมันจะมีแต่ DDR4 นะผมถ้าใครหา DDR5 ได้ก็จะแรงกว่าหน่อยนะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะผมการ์ดจอ NVIDIA GeForce GT 1030 นั่นเองนะผมตัวนี้เล่นเกมได้ประมาณไหนเกมที่เล่นได้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะผมการปรับตั้งค่าเนี่ยจะเป็นการปรับตั้งค่าความละเอียดหน้าจอ HD นะครับผมถ้าผมแนะนำนะ เกมที่เล่นได้อย่างที่ผมเคยทดสอบไว้ผมอย่าง FiveM นะครับผมก็ปรับการตั้งค่าแบบ HD นะครับผม frame rate ที่ทำได้ก็จะอยู่ราวๆ 20-30 เฟรมนะครับถ้าคนเยอะๆเลยก็ต่ำกว่า 20 เฟรมในส่วนของ PUBG ก็จะได้ประมาณ 20-30 เฟรม ราวๆนี้ในส่วนของเกม SCUM ยังไม่แนะนำนะครับผมน่าจะหน่วงหน้านาวแล้วก็เล่นไม่สนุกเลยแต่ถ้าถามว่ามันพอฝืนได้ไหมมันก็พอฝืนได้อยู่แต่มันอาจจะไม่สนุกนะครับแล้วก็ในส่วนของเกม Valorant อันนี้คือเล่นลื่นหัวแตกอย่างแน่นอนนะผมจะปรับเป็น Full HD ก็ได้นะเพราะว่าเกม Valorant เนี่ยมันไม่ได้แบบกินสเปคอะไรมากมายนะครับผมเล่นได้ลื่นหัวแตกเลยแล้วก็ในส่วนของราคานะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆถึง 3,000 ต้นๆนะครับผมไม่น่าเกิน 3,500 นะครับต่อมาครับผมก็การ์ดจอน้องใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามาขายนะผมนั่นก็คือ AMD RX 550 นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว4 GB DDR5 เลยนะครับผมก็ให้แรมการ์ดจอมาค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้จะเล่นเกมได้ลื่นกว่าตัว GT 1030 นิดหน่อยนะครับผมราคาก็ต่างกันไม่เยอะนะครับราคาก็จะอยู่ราวๆ 3,700 3,800 3,900 ประมาณนี้นะครับผม frame rate จะได้เยอะกว่านะครับผมก็เล่นเกม FiveM PUBG ได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมาทำรีวิวให้ดูนะครับผมในส่วนของ รีวิวเพียวๆของการ์ดจอเพื่อสามารถไปดูรีวิวได้ที่ช่องที่เขาเคยทำไปแล้วเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็พิมพ์คำว่า RX 5504 GB นะครับผมก็มีคนทำไปแล้วนะครับในส่วนของงบประมาณช่วงประมาณ 3,000 ก็มี 2 ตัวนี้ที่ผมแนะนำถ้ามีงบหน่อยก็ไป RX 50 ถ้ามีงบน้อยหน่อยก็ไป GT 1030 นะครับผม อ่ะต่อมานะผมเป็นการ์ดจอที่ยอดนิยมขายดีมากๆเลยนะผมแล้วก็ราคาไม่แพงจับต้องได้นะผมและยังสามารถเอาไปยิง stream เอาไปอัดหน้าจอได้ด้วยนั่นก็คือการ์ดจออะไรผมมาลองทายกันดูสิครับติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือการ์ดจอตัวนี้เลยครับ GTX 1050 Ti นั่นเองนะผมตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะผมในส่วนของราคาจะอยู่ช่วงประมาณ 6-7,000 นะผมช่วง 6-7,000 ตัวนี้ 1050 Ti 4 GB นะครับผมสามารถเล่นเกม FiveM PUBG Valo ได้ลื่นเลยที่การปรับตั้งค่าหน้าจอที่ Full HD นะตัวนี้เริ่มปรับเป็น Full HD ได้แล้วแต่ 2 ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ปรับเป็น HD ตัว 1030 กับ RX 550 แนะนำให้ปรับความละเอียดหน้าจอที่ HD แต่พอขยับมาเป็น 1050 Ti แล้วเนี่ย สามารถปรับความละเอียดหน้าจอที่ Full HD ได้เลยนะผม ภาพของหน้าจอมันจะดูละเอียดกว่าคมกว่าการปรับตั้งค่าแบบ HD นะครับตัวนี้สามารถเล่นเกม FiveM ได้ลื่น PUBG ได้ลื่น PUBG เนี่ยปรับการตั้งค่าจะอยู่ราวๆ Very Low ถึง Medium นะครับผมในส่วนของ FiveM จะอยู่ประมาณ Normal ถึง High นะผม Very High บางทีอาจจะหน่วงเกินไปแนะนำปรับเป็น Normal แล้วก็ปรับเป็น High นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้การ์ดจอตัวนี้ในการยิง stream ได้อีกด้วยนะผมเอาไปจับคู่กับ i3 อะไรเงี้ยผม i3 แรม 16 สามารถ stream FiveM stream PUBG ได้เลยนะผมถือว่าเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างคุ้มในยุคนี้เลยนะผมคือมันไปได้แทบทุกเกมเลยที่ความละเอียด very low กับกลางๆนะครับคือสามารถเล่นได้แทบทุกเกมนะผมกับ 1050 Ti ราคาไม่แพงด้วยราคาอยู่ราวๆ 6-7,000 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ต่อมาครับผมการ์ดจอยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนั่นก็คือการ์ดจอ GTX 1650 นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับผม FiveM ก็คือจะปรับการตั้งค่าประมาณ High Very High ได้เลย PUBG ก็สามารถปรับประมาณ Normal ถึง Ultra ได้เลยนะผมในส่วนของ Valorant ก็ลื่นหัวแตกอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็สามารถไปได้แทบทุกเกมเลยโดยที่การปรับตั้งค่าที่ Full HD แล้วก็ปรับกลางถึง High หรือว่า Ultra ได้ในบางเกมนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มแล้วก็ขายดีสูสีกับตัว 1050 Ti กับ 1650 เลยนะครับราคาตัวนี้ก็จะอยู่ช่วงประมาณ 8-9,000 บาทนะครับตัวนี้ 8-9,000 บาทแล้วก็ขยับมาอีก step หนึ่งมันก็จะเป็นพวก 1650 Super ในเร็วนี้ผมก็จะมีเอามาประกอบให้ลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น AMD RX 6500 XT นะครับผมราคาก็อยู่ประมาณ 8-9,000 บาทตัวนั้นจะได้ frame rate ที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับแต่ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถที่จะเอามายิง stream ได้นะผมตัวนี้จะยิง stream ได้อย่างเช่น เราอ่ะจับคู่กับ i3 1650 จับคู่กับ i3 Gen 10 จับคู่กับ i3 Gen 12 กลับกันกับตัว RX 6500 XT จับคู่กับ i3 ถ้าเอามา stream แข่งกันตัวไหนเสถียรกว่าตัวนี้เสถียรกว่าโดยใช้การ์ดจอในการยิง stream นะครับถามว่าถ้าใช้ CPU ยิง stream ได้ไหมมันก็ได้แต่ความเสถียรมันน้อยนะผมความเสถียรในการ stream มันจะน้อยกว่าที่จะใช้การ์ดจอยิง stream นะครับผมอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับเอาละต่อมานะผมมาเป็นการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับ RTX 3050 นะครับราคาจะอยู่ช่วงประมาณ 15,000 16,000 หรืออย่างเก่งเลยหาได้ประมาณ 14,000 ก็อาจจะมีหรือว่าอย่างเก่งๆเลยสัก 13,000 อย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะกับตัว 3050 นะครับตัวนี้บอกเลยว่าปรับสุดได้แทบทุกเกม FiveM ลื่นหัวแตกเลย PUBG ลื่นหัวแตกนะผม SCUM ก็ลื่นหัวแตกปรับ High ปรับ Epic ได้เลยนะผมเป็น feel อะไรเงี้ยเล่นได้สบายครับผมนี่พอมันขยับมาเป็นตระกูล RTX แล้วนะครับผมการเล่นเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการปรับความละเอียดในการ ตั้งค่าของเกมนะครับผมเช่นตัวเนี้ยอาจ 1650 1050 Ti อาจจะปรับการตั้งค่าภายในเกมแค่ Very Low ถึง Normal นะครับผมปรับสุดไม่ค่อยไหวแล้วมันจะหน่วงอย่าง 2 ตัวเนี้ยอาจจะปรับได้แค่ประมาณ Very Low ถึง Normal นะครับผมพวก1030 พวก RX 550 นะครับแต่ถ้าเป็นตระกูล RTX ไปแล้วพวก 3050 2060 เนี่ยส่วนใหญ่จะปรับเป็น High ถึง Ultra ได้เลยนะผมอย่างตัวนี้ RTX 3050 นะครับผมก็สามารถปรับสุดได้หลายเกมเลย ปรับ High ปรับสุดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมว่าเฮ้ยทำไมการ์ดจอรุ่นเดียวกันราคาต่างกันทำไมหน้าตามันไม่เหมือนกันแล้วเราจะเลือกยังไงให้มันแบบเหมาะสมกับเราอย่างเงี้ยครับผมถ้าใครอยากดูก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับนี่กับตัว RTX 2050 นะก็สามารถเล่นได้แทบจะทุกเกมแล้วแหละนะครับต่อมาครับผมขยับมาเป็น RTX 2060 12 กิกนะครับผม หลายๆคนมาถึงตรงนี้อาจจะ สงสัยแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยแล้ว RTX 3050 กับ RTX 2060 12 กิก เอ้าตัวไหนมันแรงกว่ากันก็ผมจะบอกเลยว่าไอตัว RTX 2060 12 กิกจะแรงกว่า RTX 3050 นะครับในส่วนของราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 16,000 17,000นะครับผมแต่ราคามันก็จะไปสูสีกับ 3060 นะครับถ้าใครมีงบ ผมก็แนะนำไป 3060 เลยแต่ถ้าใครงบไม่ถึงจริงๆว่ะผู้ปกครองให้มาแค่นี้หรือว่าแบบแฟนให้มาแค่นี้ก็มาเป็น 2060 12 กิกก็ได้ผมใช้ได้เหมือนกันนะผมไม่ได้แบบมีตกลงต่อรุ่นอะไรเลยนะแต่ถ้าใครอยากได้เทคโนโลยีสดใหม่อย่างเงี้ยก็มาตัว RTX 3050 ก็ได้นะผมเนาะโอเคครับผมในส่วนของ 2060 12 กิกนะผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะผมที่ผมขายอยู่นะครับนี่มีไฟ LED สีขาวด้วยนะครับตัวนี้ นี่2พัดลมนะครับของ Galax ต่อมาครับอันนี้ผมยังไม่ได้เอาให้ดูเนาะนี่3050นะครับตัวนี้จะเป็นตัว overclock แล้วก็ตัว3พัดลมนะครับมี3พัดลมก็จริงใบใหญ่ก็จริงแต่เล่นเกมแข่งกันไอตัว2พัดลมได้ frame rate สูงกว่านะครับผมคือมันไม่ได้แข่งกันที่พัดลมเยอะไม่ได้แข่งกันที่ความหนาของการ์ดจอนะครับผมมันแข่งกันที่ตัวชิปนะผมตัวชิปประมวลผลนะครับ ต่อมาครับผมถัดจาก3050นะครับ2060 12 กิกก็พูดไปแล้วนะผมคือปรับสุดได้เหมือนกันแต่ frame rate มันจะสูงกว่าประมาณนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นตัว RTX 3060 ตัวนี้เลยนะครับผมกล่องเล็กๆเนาะดูรู้สึกว่าไอตัว 3050 เนี่ยกล่องมันใหญ่อลังการเวอร์วังมากถ้าใครแบบไม่เป็นคอมมาก่อนอาจจะมองแค่กล่องการ์ดจอเอ๊ะคิดว่าตัวไหนแรงสุดเขาอาจจะมองว่าไอตัวกล่องเนี่ยแรงกว่าก็ได้นะครับคิดเหมือนกันไหมแต่ตัวเนี้ย3060 ตัวนี้แรงกว่านะครับตัวนี้ สามารถปรับสุดได้แทบทุกเกมแล้วอะนะผมที่ความแบบที่ Full HD หรือว่าถ้าใครมีจอ 2K ก็ยังใช้ 3060 ได้อยู่นะครับผมคือมันค่อนข้างแรงเลยนะผมยิ่งเป็นหน้าจอ 27 นิ้ว หรือว่า 30 กว่านิ้วเนี่ยความละเอียด 2K นะผมภาพในการเล่นเกมภาพในการที่เรามองไปที่หน้าจอภาพมันจะสวยคมชัดกว่า นะครับมันจะได้ความฟินค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 17,000 ขึ้นไปประมาณ 17,000 18,000 นะครับ ต่อมาครับผมตัวไฮไลท์เลยตัวนี้ก็เป็น ของลูกค้ารอประกอบคือโอ้โหแบบโคตรใหญ่เลยนะครับตัวนี้ราคาน่าจะตกอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นนะผมยังไงถ้าราคาผิดพลาดผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะตัวนี้เป็น RTX 3080 แล้วแบบใหญ่เวอร์แบบ ใหญ่ใหญ่แบบโคตรใหญ่นะครับคือแบบ ใหญ่กว่าข้อมือผมอีกทุกคนดูครับ ใหญ่กว่าข้อมือผม1ข้ออีกอะนะผมเป็นคนข้อมือเล็กเนาะแล้วก็นี่ครับสามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง6หน้าจอกันเลยทีเดียวนะครับไอตัว1030เนี่ยต่อได้แค่2หน้าจอนะครับตัว1650 1050 Ti เนี่ยอาจจะต่อได้ประมาณ 3-4 หน้าจอไอตัว3050นะครับตัวนี้ ต่อได้กี่หน้าจอวะ ต่อได้4หน้าจอ นะครับไอตัว3060ตัวนี้ต่อได้3หน้าจอตัวนี้ต่อได้6หน้าจอเลยแล้วก็แบบ อันเบลเลอร์ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกมั้งเนี่ยครับถามว่ามันดียังไงทำไมมันต้องเอาใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ทำไมต้องเอา3080ก็สำหรับคนที่มีงบเยอะนะครับสำหรับคนที่มีงบเยอะแล้วก็ ใช้หน้าจอความละเอียด 2K 4K ขึ้นไปแล้วก็ปรับสุดอันนี้คือได้เปรียบเลยยิ่งความละเอียดหน้าจอ 4K แล้วใช้การ์ดจอแรงๆเนี่ย เวลาเรามองภาพที่หน้าจอมันจะแบบภาพสวยคมกริบนะครับมันจะได้ความฟินกว่าที่เราใช้หน้าจอความละเอียดที่ Full HD นะผมยิ่งภาพสวยคมกริบแล้วเราปรับสุดมันก็จะยิ่งลื่นนะครับผมยิ่งลื่นเลย เพราะว่าเราใช้การ์ดจอที่ค่อนข้างแรงแต่ถามว่าถ้าเราใช้หน้าจอ 4K แล้วเล่นเกมปรับสุดแล้วเรามาใช้ตัว 1650 3050 บางทีมันอาจจะหน่วงบางทีมันอาจจะแบบกระตุกกระตุกนะครับผมเพราะว่ามันแรงไม่พออันนี้ก็ถ้าใครใช้การ์ดจอแรงๆผมก็อยากให้อัพหน้าจอตามไปด้วยนะผมมันจะได้ความฟินของการเล่นเกมมากขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเรื่อง refresh rate ของหน้าจอต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาพูดในส่วนของคลิปต่อๆไปแล้วกันเป็นยังไงบ้างครับผมกับสาระวันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นไงได้สาระความรู้กันบ้างหรือเปล่าครับผมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นความแรงก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะผมเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะผมเลือกให้เหมาะสมกับงบประมาณของเรานะผมแล้วก็มันจะมีในส่วนของรายละเอียดยิบย่อยอีกนะครับก็คือเอ้ย เราจะเลือกใช้คู่กับ CPU ตัวไหนเราจะเลือกใช้กับ power supply ตัวไหน เราจะจัดสเปคยังไงให้มันแบบแมทกันอย่างดีอ่ะแบบไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมเนาะก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะผมว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างก็เม้นต์มาหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยนะครับใช้การ์ดจอรุ่นไหนกันอยู่พิมพ์คอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยแล้วผมอยากอ่านนะครับผมเนาะเอาล่ะคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมผิดถูกยังไงผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันครั้งต่อไปผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย